โอเคครับ จากคำถามที่ถามว่า Gold Pro Trader ใช้กับ Cryptocurrency ได้ไหมครับ อยากจะบอกว่าใช้กับคริปโตดีมาก เพราะว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันจะขึ้นหรือลงมันไม่ได้sideway เหมือนทองใช่ไหมมันขึ้นขึ้นเลยลงลงเลย อย่างนั้นมันเหมาะมากกับการใช้ Gold Pro Trader เพราะ Gold Pro Trader จะอ่านเทรนก่อน สมมติว่าเราไปดูเทรนของ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงขาขึ้น 15 นาทีขาขึ้น พอ 4 ชั่วโมงกับ 15 นาทีขาขึ้นพร้อมกัน ตลาดก็ไปทางเดียวกันเลยคือขึ้นเลยนะครับ ใช้ Gold Pro Trader ดีมากๆนะครับ แล้วถ้าใช้แล้วมันไม่ดี ขอเงินคืนได้เลยครับนะฮะ อย่างนั้น Gold Pro Trader Confirm ใช้กับ Cryptocurrency ได้นะฮะ พวกเหรียญมีม พวกกาว พวกเหรียญพวกนี้ใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ ก็คือเลือก 4 ชั่วโมงก่อน เหรียญไหนที่ 4 ชั่วโมงขึ้นแล้ว 15 นาทีขึ้นตามซื้อได้เลยครับ ดันมันขึ้นไปเลยนะครับ บิน go to the moon เลยนะครับนะฮะ ลองใช้ดูนะครับ ตอนนี้มีโปรใหม่คือ 999 R 1999 199 บาท ลองใช้ 1 เดือนนะครับ โปรนี้จะหมดสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ ใครอยากลองใช้ลองดู